อยู่ทางนั้นเขาก้อนโลดเนาะบัดนี้มา
เออ
เอาพี่น้องบัดนี้เบิ่ง
เบิ่งเลขขันน้ำมนต์พี่น้อง
อ่างน้ำมนต์
อืม
รอเลย
เด้อพี่น้อง FC ฮะ
ขัน
ปาโท
น้ำมนต์นี่เฮ็ดมือใดก็อาจารย์
แดงจึ้งครึ่งมันบ่ค่ะ
อืม
แดงจึงคืงสมงามคักแท้ปาด
นี่นะอาจารย์ น้ำมนต์เฮ็ดมือใดก็จ้ะ
วันพระที่แล้ว
โอ้วันพระที่แล้วเนาะ
เอาพี่น้องคอมเมนต์เด้อ
พระ
35620นะครับผม
อาจารย์ตีเป็นตัวใดเนี่ยล่ะจ้ะ
มีเลขตัวใดแน่ค่ะพระอาจารย์ห้าตัว
ห้าตัว มี35620
3
20
5 6 2 0
นี่ละงวดก่อนกับมี8มี1มี2มีอย่างแน่ก่อนเนาะค่ะ
แม่น ห้า
มี5
มีศูนย์
มี0
เออ
กับถ้าจับมันก็จะเข้าสามตัวเลยเนาะค่ะพระอาจารย์
แม่น
35620
นี่
เพราะว่าบางครั้งเผื่อพระอาจารย์จับให้ไม่ถูกเนาะค่ะกับ
35620นะครับผม
อืม
FC จับนำเลขในห้าตัวเนี่ย
แต่ว่าเลขขันน้ำมนต์นี่ในใจเนาะ
ค่ะ
ในใจอาจารย์นี่มักแห้งแห้ง มัก206 209
206 202อ๋อ6กับ9เนาะค่ะ
6 กับ 9เป็นตัวเดียวกัน
เลขมากเลขมากบาทนี่
มักในหม้อน้ำมนต์
มักในอ่างน้ำมนต์
206
อืม
209ตัวที่พระอาจารย์มา
เมื่อเฮ็ดที่แรกมันบ่เป็นจั่งซี้เดะมันคู่กันเดะมันคู่กันกับ206ดิ
อ๋อมันสิคู่กันสามตัวเลย
เออ 35ต่างหากดิ มื้อนี้มัน356ติ
ครับ356
มื้อนี้มันแยกให้มื้อนี้
กับ20
แต่ว่าที่พระอาจารย์เฮ็ดออกมามันจะเป็น 206 209แม่นบ่ค่ะ
07
206กับ35อืม
อ๋อสองตัวที่มันสิกอดกันคือ 35 3
แม่น มื้อนี้เพิ่นให้ใหม่มื้อนี้เพิ่นให้ 356กับ 20
อันนี้สิมันรับอวยหัวเลข
356กับ 20อ้าวบาทนี้ชุด
อ๋อค่ะ
เดี๋ยวรอเบิ่งก่อน
ไหม เอาจะไปเขียนเด้อบาทนี้พี่น้อง
ไป พี่น้องบัดที่นี่ไปเบิ่งชุดเฮาบัดที่นี่
ไป
5เลข6เลข2เลข0แต่ให้ระวังเลข6กับเลข9นะคะเพราะว่ากันหันขึ้นไปมันจะเป็นเลขเก้าเลยค่ะ แต่พระอาจารย์มักชอบส่วนตัวตัวเลขอยู่ในอ่างที่พระอาจารย์จับให้จะเป็น206หรือว่า209เนาะค่ะ
อืม แม่น เพราะหันพระอาจารย์ก็ถูกสามตัวโต๊ดตรงๆเพราะว่าจับขึ้นเอา
ค่ะ
อันนี้เพิ่นจับคู่ไว้ให้เลยตอนนี้เนาะ
จับคู่ให้เป็นคู่เลยนะ
อืม
พี่น้องเอ้ยบัดที่นี้
จ้ะอ่างน้ำมนต์ขันน้ำมนต์
จับคู่ให้ เอ้า
มีเลขอยู่ห้าตัว
มีเลขอยู่หาตัวแม่รัดเอาให้เจตูอ่านเด้อ
จ้ะ เอาอ่าน
เจตูเห็นเพิ่นเลี้ยงกันอยู่นี่คือ365หรือว่า359ที่เจตูเห็นนะ
อืม
แต่ว่า20นี่ก็คือเพิ่นก็จับตั้งหาก6กับ9เป็นตัวเดียวกันเนาะถ้าเกิดเพิ่นให้3ตัวนี่อาจจะเป็น359หรือ356 ลางอาจจะเป็น20เป็นสนะพุ่นนะสำหรับผู้อ่านว่า แตกมาเจตู่พันดังโลดเด้อาจารย์นี่
เจ้าก็เจ้าเห็นบ่คือหมู่เนาะ
แม่นอยู่
ค่ะเห็นต่างเห็นต่าง
บ่
ตามสายตาโลด
ตามสายตาไผมันแต่นี่สำหรับสายตาเจตู่เพราะว่าเพิ่นเลี้ยงกันอยู่ทางพุ่นสามตัว
ค่ะ
ค่ะ
356 359เนาะ
แมน356 359แล้วก็สองตัวก็คือ20
20 จ้ะ
มักกะจัดขัดกะพานเนาะ
แต่ว่าเลขห้าตัวนี่มี3มี5มี6มี2มี0
แต่จิ แมน
หรือว่า6สิเป็น9
แต่ว่าเบิ่งทางนี่เป็นเลขเก่าเด้
บ่
เนาะ
แมนจ้ะเบิ่งเบิ่ง
แม่นมันเป็นเลขเก้ากับหกเหรอค่ะ
แมนเก่ากับหกน่ะ
ค่ะ
เออ
บ่เก้ากับหก
เพิ่นจับคู่ให้
แล้วแต่ผู้มัก
ค่ะ
เพิ่นจับมือแรกเพิ่นจับคู่แบบใดก่ออาจารย์
สำหรับ
มื้อแรกเพิ่นจับ อันโทษเนาะมื้อนี้สิไปเคลียร์ได้บัดนี้
ค่ะ เคลียร์
เออ
ก็ได้ค่ะแต่ว่ามือนี้เพิ่นจับแบบนี้
มื้อนี้จับ ให้มันติดกันแล้วมื้อนี้
ติดกัน กอดข้อกันอ่องลองเลย
กอดไว้แล้ว
กอดข้อเลยมื้อนี้
บาดนี่
ติดกันแล้วบ่ออกแล้วพี่น้องบัดเทศนี่ยืนยันแล้ว
เพิ่นยืนยันแล้ว
โอ้ยบ่ออกจากกันดอกสิแยกคู่เพิ่น
อยู่แล้ว
356 359 นี่บ่ออกเลย
ฟันธงฟันธงฟันธงเลยล่ะ
บ่ออกจากกัน
จ้ะ
แต่ว่าตอนพระอาจารย์เฮ็ดให้มื้อแรก
อืม
คือ206มื้อนี้มากอดกันอยู่356 359เฮ็ดพระอาจารย์เคลียร์ก็บ่ออกเนาะค่ะ
โอ้ยมันจับคู่กันแน่นอิงติ้ง
แมน จับคู่แล้วแน่นอิงติ่งเลย
เพิ่นจับคู่กันไว้แล้ว
ใช่ละจับคู่คักระบบอ่ะ
เอาเป็นหยังเนาะบัดนี้ส่องน้อยๆนี่แย่มาแล้วบัดนี้พี่น้องอะ
โอ้ยจับคู่แล้วข่อยคู่กับเจตู
อืม เออคู่ข่อยละเจ้ามา
เอา อ๋อนี่มันจับคู่แล้วบอกค่ะ
จับคู่แล้ว
<laughs>
ปาดคือคักแต่จับ
จับคู่แล้ว
เราบ่เบิ่งดอกรุ่นนั้นเหนียวๆนั่นน่ะ
คู่แล้ว 356
โอ้ยเหนียวเหนียวเป็นแม่รัดโลด
อืม
มันติดกันได้มื้อนี้
เพิ่นเฮ็ดให้แล้วอาจารย์เพิ่นให้บนให้ล่างแล้ว
พระอาจารย์จะ เฮ็ดให้เบิ่งเมื่อที่แรกที่พระอาจารย์เฮ็ดให้บัดนี้พระอาจารย์ขออนุญาตเคลียร์ว่าซั่นเด้เฮ็ดจั่งใดก็เคลียร์บ่ได้เนาะค่ะพระ
อืม
บ่ออกแล้ว
อาจารย์
กัน
มันจับคู่กันแน่นแล้วเนาะ
356 กับ20
เนาะค่ะ
56 นี่
อยู่กันคักกันแน่เด้อพี่น้อง
56 นี่ติดกันเลยบอกค่ะอาจารย์
มันติดกันเลยล่ะ
56 59
แม่น
เพิ่นก็สิเบิ่งให้คักไปเบิ่งให้คักแล้ว
อืม
แม่นแม่นแม่น
เนาะค่ะ เพิ่นก็ย้านลูกหลานเอาออกจากกันเพิ่นก็ กอดไว้ให้เลย
เออมันได้สุคนสุคนละ
ฟันธงเลยล่ะ
สาธุสาธุเนาะค่ะหรือว่า
รอบนี้เนาะ
FC จะ มักชุดใดเนาะค่ะอาจจะเป็น302ก็อยู่ในเลขเทวดาเด้ค่ะพระอาจารย์
อืม
เนาะค่ะ ก็ให้จับเอาอยู่ในอ่างน้ำมนต์
205ก็อยู่เลขเทวดาคือเก่า
แม่นค่ะ อยู่ในนี่ล่ะเนาะ
อืม
เป็นแนวทางนะคะ
มันใกล้เคียงกัน
แน่นอิงติ่งเลยพอให้ห้าบัดที่นี่
อืม
คอยนั่นติงบ่ได้นะ
ทิ้งบ่ได้เลย
โอ้เจ้าบอก
อืม
เออบ่ทางนี้
โอ้มีแต่ผู้ชายเท่านั้น
ทางนี้ก็สิซูนผู้ชายทางนี้ก็สิซูนผู้ชายนั่นนี่
ลาเบิ่งเอาเบิ่งเอา
อืม
เบิ่ง
แน่น
อ่า
เอานะครับอาจารย์
อิงติ่งเลยข่อย
เอา
เราจัดสรรให้คักแล้ว
เงา
ว่ามันเข้าไปนั่งเขียนในอ่างพุ่นดิเดี๋ยวนี้ คักคือแน่โพดงาม
งามเนาะ เลี้ยงไว้หลายสายพี่น้องเอ้ย
เนี่ย
ตัวเลขงาม
มักกะจัด
แดงจึงคืง
งาม
356กับ20เด้อพี่น้องเด้อฮะ
เข้ามาทาย2งวดนี่งวดที่3เข้าทั้ง2งวดเนาะงวดนั่น7818เนาะค่ะพระอาจารย์แต่ว่างวดที่ผ่านมา3ตัวเลยนะคะ
อืม ก่อนหน้าโน้นก็สามตัว
หวด ค่ะ แต่อันนี้คือที่ได้มาทายถ้ำนะคะพระอาจารย์ แต่ว่าพระอาจารย์บอกว่าก็เข้ามาตลอดเนาะค่ะ
เอามาตลอด
เป็นแนวทางนะคะ
เป็นแนวทาง
ไปเห็นคักแล้วล่ะพี่น้องบ้านไป
แต่ว่าตอนนี้เป็น 356 หรือว่า359
เห็นชัดแล้ว
เลขห้าตัวมีสามมีห้ามีหกมีสองมีศูนย์
มีเปอร์เซ็นต์ มีเปอร์เซ็นต์ทั้งหกทั้งเก้าแต่ว่าหานี่ยืนยันล้านเปอร์เซ็นต์เด้อพี่น้องเด้อจัดจวดจัดมา
หามา เข้ากับเลขผู้ใด
ไม่ยังล่ะ ของใคร เท่าไหร่
เขากับเลขเกตูนี่ละเต
เงียบไป
จักบาท
ใจโกเจ้าของแน่แน่แน่เห็นว่านั่น ชัดเจนว่าจ้ะพี่น้องเห็นชัดแล้วเนาะค่ะเนาะสำหรับเลขขันน้ำมนต์หรือว่าอ่างน้ำมนต์ของทางวัดไอ้ไข่เนาะค่ะพี่น้องคะ วัดไอ้ไข่วัดบ้านหนองกาเด้อพี่น้องเด้อจ้ะ
ส่วนมากเขาพูดมาก
สิบบ้านซาหาบ้านลือตะกี้กับว่าอยู่นี่ล่ะ
ขออนุญาตให้น้ำมนต์ได้ไหม พอเขาพูดมาเราก็ไม่
สิบบ้านซาหาบ้านลือกับว่าอยู่นี่ล่ะ
ก็เลยว่าเออไม่หวงก็เลยว่า
แต่มือนี้กับผู้ใดอยากไปหาใครกับขอแม่นค่ะต้องพิจารณาเบิ่งนำเนาะค่ะพระอาจารย์
อาจจะเป็นเล่า
อาจารย์ก่อน
เคยเมื่อนั้นมาก